ทุกข์ ที่มีเข้ามานั้น สอนให้เราได้ใช้สติ และความสามารถที่เรามี จักประคองให้ก้าวข้ามผ่านความลำเค็ญ และความมัวหมองในจิตใจ หากได้รู้และพิจารณาให้ดีแล้ว ไม่มีทุกข์ใด จะติดตรึงไปในตัวคนคนนั้น ถ้าเขาได้มีความเพียรพยายาม อดทนและอดกลั้น ไม่นาน ทางรอดของปัญหาก็จะปรากฏให้เห็น จงเชื่อมั่น และตั้งมั่นในทางที่รู้แล้วว่าดี รู้แล้วว่าเหมาะสม